สวัสดีครับ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้ะ มื้อนี้เฮาสิพาขึ้นไปกรีดยางเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันอังคารจ้าน้องฟ้าเพิ่นมื้อเพิ่นหยุดเรียนจ้าครูบ่ให้ไปโรงเรียนจ้าสลับมื้อกันไปพอดีพอเพิ่นอยู่ป .หก อยู่เด้อจ้าถ้าได้ขึ้นมจ้าโตสูงซื่อๆจ้า เฮาจ้าพอดีเฮากรีดยางแล้วเฮาก็สิตัด งายูคาน้ำจ้าลิงามันออกจ้าจ้าไปจ้าไปกรีดยางค่ะ จ้าเดี๋ยวนี้เฮาก็ได้มาฮอดป่ายางแล้วเด้อจ้าสองพ่อลูกกำลังกรีดอยู่จ้า อันมื้อนี้เฮามาป่าเฒ่าจ้าป่ายางเฒ่าจ้ามื้อวานไปป่ายางน้อย มื้อนี้มาป่ายางเฒ่าเด้อจ้า มื้อนี้เป็นเว้นน้องฟ้าจ้ามื้อวานน้องต้นกา มื้อนี้ต้นกาเพิ่นปล่อยควายเลี้ยงจ้า
ครับ กรีดยางเทาครับวันนี้ ค่อยกูดค่อยเก่าไปนี่ละ
เป็นตาออกบ่ล่ะมื้อนี้
พี่ดอกหนาวอยู่ เย็นอยู่
อากาศเย็นเย็นจ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเขาขี่รถมาหนาวหนาวจ้ามื้อนี้ หนึ่งสองสาม ยิ้มนะครับกรีดยาง เอายิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มกรีดยางเร็ว น้ำยางสิได้ออกดีๆ
ออกยิ้มก็ไม่ออก
เอาเอายิ้มจักหวานนะกรีดยางเร็ว มื้อนี้เขาก็อยากมาสวยแน่จ้าเพราะว่าข้าหนาวอยู่จ้าข้าลุก <laughs> มาแกดเอามือละเล็กละน้อยจ้าใครก็บ่มาจ้า พอได้ตื้มกันละจ้า จ้าพอดีเฮากรีดยางแล้วเฮาก็สิไป แว่ลิงายูคาจะข้าวจ้ะ งาอยู่ชักยูคามันปงไหมจ้ะเฮาตัดปึงตอนดำหน้านี่แหละจ้ะเฮาสิพาไปลิงายูคาเด้อจ้ากรีดยางแล้วจ้าเฮากรีดยางก่อนเด้อค่ะ จ้าบัดนี้เฮากรีดยางแล้วแล้วเฮาก็สิพาไปเบิ่งป่ายูคาเด้อจ้าพอดีว่าเฮาสิไปลิงายูคาจักหน่อยจ้าเฮาก็สิลงไปเถียงหาควายจ้ะไปจ้ะ
ไปสตาร์ทรถเลย เดิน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 
เครื่องนั้นมาเหยียบไอ้เครื่องมาห่อน
ไป แม่ไปเรา
เขาว่ามาเห็นหนูอยู่หมองมันทัดเลยล่ะ
ที่ไหน
เนี่ยไงเห็นเขาในเตาถ่าน
ไป
ไอ้ประตูเขาอะไรเนาะ เพราะเขาไม่ได้เตาถ่าน อี
เออคือหกแท้
อ่า สิรีจั่งใดวะ
ฮะ
ก็อยู่สูงแล้วสิรีจั่งใด
อะไร
จ้ะ โอ้น่ะบ่
เออเดี๋ยวโอ้ใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมารี้แหนงออกอยู่
โอ ใหญ่แท้
จ้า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 
ใหญ่ไวแท้วะ
นี่แต่ปลาหยา
มาตัดแต่ต้น
ฟังเหมือนนี่เด้เฮาดำหน้าแล้วแม่นติบ่
อืม
แล้ว ก็ปะรีไปเลยเนาะ
โอ้ใหญ่เร็วเลย
เดี๋ยวเฮ็ดออกแจ้งๆกันแน่เนาะ
เอานี่ออก อืม
จ้าบัดนี้เฮาก็สิได้พามาลีงาอยู่ข้าเฮาออกเด้อจ้านี่ ลีงาน้อยๆมันออกจ้ามันโป่งใหม่จ้ะ ถ้าเฮาบ่ลี ถ้าเฮาบ่ลีงาน้อยๆมันออกจ้ามันสิใหญ่ยากจ้ามันนานใหญ่อันนี้เฮาตัด ตอนดำนาแล้วไปจ้ะ
ใหญ่เร็วเนาะ
จ้าท่านพ่อปีอยู่ใหญ่จ้ามันเป็นตอจ้านี่ โอ้หกจ้าบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งไห้จักเที่ยจ้าพอได้ขึ้นมาบ่ได้ก็บ่ฮอดจักเที่ยจ้า
สิได้เอารถไถออกมาไถก่อน
เฮาก็สิได้มาอั่นสิ มา
รถไถมาลูบ
เฮ็ดงาน้อยมันออกแล้วก็สิได้มาไถจ้ารถใหญ่มารถไถมาไถแล้วก็สิได้เอาฝุ่นมาหว่านจ้า อันนี้มันเป็นยูคาตอดอกจ้า ตัดถ้าได้พอปีอยู่จ้า
เห็นละหมู่หมู่ที่เราบ่ตัด
ปลูกบ่หลายดอกจ้าจังจัก ห้าร้อยต้นนี่แหละจ้าพอได้แก็บจ้า
หมู่ที่เราปลูกพร้อมกันบ่ทันได้ตัดนี่เดะโอ้
พอได้ พอได้ซื้อปลาทูป่นจ้า อันนี้ จ้าทางฝ่ายนี่เฮาบ่ทันได้ตัดจ้าปลูกปลูกซ้ำกันละจ้าแต่ว่าเฮาตัดทางพุ่นก่อนจ้า สามปีเท่ากันละจ้านี่
ใหญ่เร็ว ใหญ่เร็วเนาะ
ใหญ่เร็วอยู่จ้า พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากปลูกก็ปลูกเด้อจ้าพอได้แก่จ้า ก็สิมาได้ลิแหนงมันออกก่อนเด้อจ้านี่ก็สิได้ลิออกแล้วแล้วก็สิได้ลงเมื่อจ้าลงเมื่อกินข้าวง่ายอยู่หน้าพุ่นละจ้าหาควายพุ่นละ
เอ้ยหกคัก เอาป้าเอาอันนี้เด้นี่นี่ ลำที่มันสีออกตัดออกโลดจงไว้แต่ต้นแม่มันสามต้นก็พอ
จ้ะ นี่มันมีสอง
ต่อละสามต้นพอละ
ตัดออกเลยบ่
เออ แนวรถเข้ามามันก็ตำหักอีกคือเก่า
บอกลูก
เอาไว้มันก็แย่งอาหารหมู่
งามบ่วะ
เอ๊ะ
แยกประตูเอง
จ้า เราก็ได้ลงมาเลี้ยงควายจ้า เด็กน้อยมาเลี้ยงควายแล้วมาเตะบอลพร้อมจ้า
มันก็เป็นคนแก่ละ
เขา ตัวหน่อย
ไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยไอเด็กน้อย
จ้าเราก็ลงมาเลี้ยงควายอยู่นี่ล่ะจ้าอยู่หนองบัวนี่ล่ะจ้า
มามาเป็นไง เอ้าเป็นไง
อยู่ละห้วยละฝายนี่ล่ะจ้า นี่จ้าหนองบัว
โอ้ไอเด็กน้อยครับไอเด็กน้อย
อยู่ใกล้ๆหม้องเราเลี้ยงควายนี่ล่ะจ้า
ไอเด็กน้อยนั่นนี่ไอเด็กน้อย
เราก็ปลูกยูคาอ้อมหนองเด้อจ้า
ว้าวก็อยู่แล้วครับ
สามปีนี้จ้ายูคา
ว้ามันเป็นมากเลย แม่ง
ตัดไปเฮ็ดคอกควายแหน่ล่ะจ้า
เอ้ยพ่อมาเสียเขาตอน
หย่อนเอาจ้ะ
ฉันเสียงอัดมันรั่วเลย หัวรักกับหัวกู เดี๋ยวหัวจะทันไอ เดี๋ยว อ๋อใจเย็นนะ นี่ก็อยู่แล้ว เอ๊ะ
แต่ม่วนแท้เด็กน้อยเทิงเลี้ยงควายเทิงเตะบอล ม่วนบ่เด็กๆเด็กๆม่วนบ่ เด็กๆม่วนบ่
มันครับมันมัน เดี๋ยวไปเตะมา
บุญมี มีน้อย อย่าเร็ว จ้า เฮาก็ได้ลงมาแต่ป่ายางแล้วเด้จ้ามาเลี้ยงควายแล้วจ้ะ มันสู้น้อย ชูบุญชู ไปกินน้ำเร็ว บุญชูลงน้ำเร็วบุญชูเร็วอาบน้ำนอนเร็ว ชูหน่อยบุญชูหน่อย จ้าห้วยกล้วยเฮาก็ได้ลงมานอนน้ำแล้วจ้าบัดนี้ จ้าเดี๋ยวเฮาก็สิเอาเข้าคอกก่อนนะจ้านอนน้ำแล้วจ้า จ้าเฮาก็ได้เอาควายเข้าคอกแล้วเด้อจ้าบัดนี้ เข้าคอกนอนเว้นจ้าแดดแล้วจ้า จ้าเฮาควายเข้าคอกแล้วคลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าให้ค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะขอฝากติดตามช่อง ครอบครัวอีสานนอนนา นำเด้อจ้าขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย